สวัสดีครับ พามาเบิง จับปลาขี้เก่าทีมงานขี้เก่าพุ่น พุ่นจับเอาจับเอาอยู่พุ่นขนาดจับขี้เก่าเขา พุ่นในถุงก็เต็มอยู่พี่
ถุงพอ
มานบ่เพิ่นนี่ เพิ่นจับขึ้นมาไว้นี่
เป็นโล
ขี้เก่าเขานี่สองโลครับนี่ เบิ่งเด้อ ขี้เก่าเขาได้ครับนี่ ปลาดุกมีแต่ตัวงามๆมึงโอ้ย
เอาปลาดุกไข่บนนะครับเด้อหนวด
ใส่ใส่จับมาจับมานั่นโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นบ่
ยกโซ่ยกโซ่ กดลงทีละ กดลงใส่ขี้ต้มได้ค่อยสิได้
ตบหูมันปลาดุกกับตบหู
สองตัวครับ
สองตัวเลยเห็นบ่ สองตัวครับ
อย่าคันหนีอย่าว่าอย่าคันหนี
ทีนี้เลยจังไหนโอ้โห โทษแน่โทษแน่ นี่ของแท้ พี่ตัวจับขึ้นมาก่อน
ยังอีกตัวหนึง
บู๊ย หลายหลายหลาย นี่อีกถุงหนึ่ง ผู้ใดบ่มาเสียใจครับมื้อนี้ทีมงานขี้เก่า เอ้ย
ว่ากูออกเผยแม่มึงเอ้ย
เอ้ย จับได้แล้วยังสิปล่อยลงอยู่
นั่งบ่ได้อยู่
อืม
ออกไปซะ
ขึ้นหัวบ่
โอ้ยป้าว่ามันขึ้นหลายแท้ในวัดนี่
ลาเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา
ไอ้ตัวนี้อยู่ไสล่ะ มันมีสองตัว
แถวนั้นล่ะมันบ่เลิก
จกลงไป
เนาะ
ตัวใดมันเดือดตบหูมาโหลดปลาดุก เอาให้เงียงหักไปเลย
แถวไหนนะเนี่ยว่าวันนี้ได้ดอก น่าเห็นน่าจะกดใส่ขี้ต้มไว้ก่อน
มันเหลือตัวนี้ให้
แล้วตัวที่สอง
มันห่อนเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา
เมื่อกี้เห็นหนวดบ่ดีไงเดี๋ยวเหลือง
ลองหาหนวดมันเลยเยอะ มันสิโผล่
หมานหมานหมานโอ้ ทีมงานแท่งเอียนคือบ่มาเนาะ มันว่าเอียนอยู่ทางไหน
นั่นมุมนั่นก็มุม
เออมันเป็นตามีอีหลีเด้เคยมีกะสิโตใหญ่คักบ่มีบ่มีคนแทงเลย เซียนแทงเอียนก็บ่อยู่ บ่มีผู้ใดอยู่เลย
โตแค่พุ่นแล้วมันบ่ขึ้นมาถึงเนาะ
อืม พ่อบ่ล่ะ นี่แล้วนี่ทางเทิงหมู่นี่ที่มันสิมีนี่นี่
นี่แม่นบ่ลกมันบ่เห็นหนวดมัน
เห็นหนวดนี่คือแดงสี
หาผู้หนวดมัน
นั่นล่ะ มันอยู่เลยโดนมันก็โผล่ขึ้นมาหายใจล่ะ ปลาค่อใหญ่สิพุ่งพรวดขึ้นมาเถอะเบิ่ง
พุ่น ตาพุ่นก็สิมีปลาคอใหญ่
สาใด
ตาลอยจอย
โอ้สระทั้งติดทางเขาสูบมื้อใด
มื้อนี้ติ
โอ้เดี๋ยวตามไป
ว่า
อืม
เขาไปสูบแม่ละบ้านนี่รอพุ่น
สูบแล้วบ่ทันบก
ละแป๊บเพ่นพุ่นละ หาดีๆอยู่หั่นละอุ้ย
มันหายไปเลย
อย่าไปปล่อยถิ่มเลย เห็นแล้ว
อืม
ละ
นี่ดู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 
นั่น
นั่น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 
ยกลงมาแล้ว นั่นนั่นนั่นขึ้นเลย เอามันได้นี่ ไรมันคือโคกกันยังวะ พี่ว่าพี่เหรอพี่
พี่ อู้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  บ่รอดคันขึ้นมาพี่บ่รอดบ่รอด
อย่าไปกดลงต้ม กดลงไง อย่าไปหยอกไปกดลงขี้ต้มเลยเออ
นั่นล่ะอ้าวโธ่ฟูนปลาดุกงามๆ
งามเลย
โอ้แน่นอนแน่นอนหมานแห้ง
คุมไว้ลงมาเถอะนี่
คุ้มเลยแล้ว
โอ้ย ลงมาของกันนี่
พูด
ลายเลย
ได้ฮอดปลาโหลดลองเบิ่งตี
รถก็มี
อืมแน่นอนแน่นอน
ทำนี่นะมันไปทางไหนมันหนีไปทางไหนอยู่เย็น ไปทางไหนเขาทำอย่างนี้หนีไปทางไหน
เก่าเก่า ทีมงานนี่ขาดบ่ได้ เขาสูบสาใดต้องมีทีมงาน
ไปตลอดบอกเขา
ไปตลอด
มันถูกหมดปีไปตลอด
ฮักตลอดคิดฮอดเสมอบ่ว่าแต่อยู่สาใดหมาน
สารละสามสี่โลบอก
สาละสามสี่โลแหล้ว โอ้เพิ่นจับบ่เบิดเนาะ
ได้หาโลขาดทุนเลย
ได้ห้าโลขาดทุนเลยเฮ้ย
หาโลขาดทุน
แน่นอน
เห็นแล้วเขาบอก
เอ้ย
เขาบอกเห็นบ่หาโลขาดทุนเขาว่า นี่ครับมันหูนี่นะ
ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันหู